PlayStation Plus เดือนกรกฎาคม 2024 มีเกมอะไรน่าเล่นบ้าง สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ กับตัวเกมที่กำลังจะแจกให้กับเหล่าสมาชิกกดรับไปเล่นฟรีๆแบบยาวๆนะครับ ก็เรียกว่ามีอยู่ด้วยกัน 3 เกมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคม หรือว่าสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป ก็อย่าลืมเข้าไปกดรับกันนะครับ กับตัวเกมแรกเลยนะครับกับ Borderlands
There are six sirens in the universe.
3 เกมแนว FPS มุมมองบุคคลที่
I used to be one of them.
1 ที่กวาดตัวคะแนน
My name is Lilith,
จากเสียงวิจารณ์ในทางด้านของทางฝั่งผู้เล่นมาอย่างท่วมท้นตั้งแต่ในปี
and I need you.
2020 นะครับ ก็เรียกว่าตัวเกมนั้นอาจจะเก่าไปหน่อย แต่ถ้าบอกในเรื่องความสนุกนั้นไม่ต้องบอกเลยนะครับ กับการการันตีตัวยอดขาย 5 วัน 5 ล้านชุดนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ชอบเกมแนวมุมมองบุคคลที่ 1 นะครับ ก็เตรียมสนุกกับตัวเกมนี้จากทีมผู้พัฒนา Gearbox กันได้เลย แถมยังชวนเพื่อนๆมาเล่นโหมด co-op ด้วยกันได้อีกถึง 4 คน เกมต่อไป NHL 2024 นะครับ เกมแนวกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งนะครับ ซึ่งดูแล้วอาจจะไม่ค่อยถูกจริตกับเกมเมอร์ในย่านเอเชีย หรือว่าประเทศไทยของเราสักเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงในความสนุกสนานกับเกมเมอร์ในทางฝั่งประเทศอเมริกาเองนะครับ ก็อาจจะเรียกว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกได้ไม่แพ้เกม FIFA หรือว่า FC 2024 ก็ได้เช่นกัน และมาปิดท้ายกันที่ตัวเกมสุดท้ายกับ Among Us นะครับ ที่เรียกว่าเกมแนวปาร์ตี้ ชวนให้เฮฮาคราวนี้ก็มาอยู่ในตัว PlayStation Plus ให้เล่นกันแบบฟรีๆ แบบยาวๆกับสมาชิก ก็อย่าลืมเข้าไปกดรับกันได้เลยนะครับ กับเกมแนวปาร์ตี้ สนุกสนานกันอีกหนึ่งเกม เป็นไงบ้างครับกับตัวเกมต่างๆที่ PlayStation Plus ใส่เข้ามาในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ 3 เกมนี้เกมที่มีภาษีดีสุดหน่อยนะครับ ก็คงต้องยกให้ Borderlands ภาคที่ 3 นะครับ ที่เรียกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เก่าพอสมควรแล้วแหละนะครับ ตั้งแต่ประมาณปี 2020 ได้นะครับ ถ้าพูดถึงในแง่เรื่องของความใหม่อาจจะไม่ได้ใหม่แบบจี๊ดจ๊าดนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในตัวความสนุกก็ไม่ต้องบอกมากนะครับ เพราะว่าการันตีด้วยยอดของผู้เล่นนะครับที่วิจารณ์ออกมาในแง่บวกค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบเกมแนว FPS นะครับและไม่เคยจับตัวเกมแฟรนไชส์ของ Borderlands นะครับก็ลองกันดูได้นะครับ มีให้เล่นกันแบบฟรีๆกับเหล่าสมาชิก ส่วนอีก 2 เกมนะครับ NHL 2024 กับตัวเกม Among Us นะครับก็อาจจะบอกว่าเล่นกันแบบชิลๆสบายๆก็ได้เหมือนกันนะครับ เรื่องพวกนี้ก็เป็นนานาจิตตังนะครับ เพราะบางคนอาจจะบอกว่า Among Us เนี่ยผมชอบมากกว่า Borderlands 3 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้ามองในมุมมองของ aconztv นะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ เกมที่เอามาแจกฟรีใน PlayStation Plus ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะดูแล้วไม่ค่อยที่จะว้าวสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่ ถ้าใครที่หมดอายุตัว PlayStation Plus ก่อนที่จะถึงวันที่ 2 นะครับ ก็อาจจะแบบมองว่าปล่อยชิล ปล่อยชิลไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องสมัครก่อน ค่อยไปสมัครอีกเดือนหนึ่ง ก็ save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้อีกประมาณเดือนหนึ่งเลยนะ แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าก็จะใช้ตัวระบบเกมที่ใช้ออนไลน์ของ PlayStation Plus ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะต้องเล่นตัวเกมแบบแผ่น หรือว่าเกมแนวออฟไลน์กันไปก่อนนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มองแล้วว่า เฮ้ย ตัวเกมทั้ง 3 เกมเนี่ยผมชอบ ผมโดนนะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้ แต่ก็อย่าลืมเข้าไปกดรับกันนะครับ บอกว่าตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมนี้กับตัวเกม PlayStation Plus 3 เกมที่แนะนำให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ